ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่าน ก็มาพรรณนาคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกหน่อยหนึ่ง ก็พรรณนาพุทธานุสติ5ก็เอาพอสมควรนะ คุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นถ้าจะสรุปจริงๆก็ไม่พ้นจาก คุณ3อย่างนะอย่างแรกก็คืออะไร ปุพพจริยาคุณ การประพฤติในการก่อนปุพพจริยาคุณนะอันที่สองก็สรีระคุณ นะอันที่สามก็คุณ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  นะสรุปแล้วก็รวมอยู่ใน3อย่างนี้คุณ3อย่างนี้ปุพพจริยาคุณก็หมายถึงบารมีที่ทรงบำเพ็ญมาในการก่อนเป็นผู้ที่มีพระมหากรุณาแล้วก็บำเพ็ญบารมีมาเพื่อจะช่วยเหลือสัตว์โลกนะครับนะส่วนสรีระคุณก็หมายถึงผลจากการบำเพ็ญบารมีนั่นแหละเป็นปัจจัยที่ทำให้ถึงพร้อมด้วยมหาปุริสลักษณะ32อนุพยัญชนะ80แล้วก็คุณคุณก็หมายถึงพระปัญญาธิคุณพระบริสุทธิคุณพระกรุณาคุณนะพระคุณทั้งปวงพระญาณทั้งปวงของพระองค์ก็จัดอยู่รวมในคุณคุณนะครับ หรือว่าถ้าจะจัดตามอภิธรรมสังคหะก็อะไรสัมปทาเท่าไหร่ มีสัมปทาเท่าไหร่ตามอภิธรรมสังคหะ สัมปทา4ใช่ไหม มีอะไรบ้างสัมปทา4เหตุสัมปทา ความถึงพร้อมแห่งเหตุก็คือทรงบำเพ็ญบารมี10ในอดีตนั่นแหละนะครับแล้วก็มีกรุณานาสมาโยคะนะมีมหากรุณาสมาโยคนะในการที่จะอนุเคราะห์เกื้อกูลแก่สรรพสัตว์นะแล้วก็มีอะไร ญาณสัมปทา ญาณสัมปทาก็ทำให้เกิดปหานสัมปทาผลสัมปทาและความถึงพร้อมของสรีระด้วยแล้วการสุดท้ายก็อะไรสัตตูปการสัมปทาสัมปทาสี่ก็อะไรเหตุสัมปทาญาณสัมปทาผลสัมปทาแล้วก็สัตตูปการสัมปทา ความถึงพร้อมแห่งสัมปทาสี่นี้ก็ทำให้สำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับ ฉะนั้นการที่เรา มาน้อมนึกมาระลึกถึงพระคุณของพระองค์ก็จะทำให้ จิตของเราก็น้อมไปในการที่จะบำเพ็ญคุณงามความดี เราก็เป็นการอบรมคุณธรรมโดยเฉพาะศรัทธาปีติปราโมทย์พร้อมทั้งปัญญาด้วยทำให้สติไพบูลย์มากขึ้นนะครับโดยเฉพาะการระลึกถึงพุทธานุสติหรือว่าธรรมานุสติสังฆานุสติก็ตามนะ มันก็ควรอย่างยิ่งในการที่จะมาน้อมรำลึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับแล้วก็คุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็สามารถที่จะมองเห็นอริยสัจได้ นะเพราะว่าพระคุณของพระองค์ก็ไม่พ้นจากอะไรไม่พ้นจากการอบรมปัญญาซึ่งปัญญาก็เป็นส่วนของอริยมรรคใช่ไหม ไม่พ้นจากส่วนของการละกิเลส นะการละกิเลสก็เป็นส่วนของปหานะ นะการที่พระองค์ถึงพร้อมแห่งผลหรือว่าได้บรรลุพระนิพพานเห็นแจ้งในพระนิพพานก็เป็นเรื่องของนิโรธและพระองค์ก็ทรงทำปริญญา ในทุกเสร็จสับเรียบร้อยแม้ในพระวรกายของพระองค์แล้วก็ในขันธ์ของบุคคลอื่นด้วยอันนี้ก็เป็นทุกอริยสัจนะครับ เพราะฉะนั้นการพรรณนาคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าเรามองนะครับก็คือเพ่งพิจารณา ก็จะรู้ว่าพระองค์นั้นทรงไม่ล่วงเกินอริยสัจสี่เลยนะมีพระปัญญาซึ่งเป็นส่วนของอริยมรรคมีทั้งปหานะเป็นส่วนของสมุทัยนะซึ่งละได้แล้วมีกิจในการที่จะต้องละกำหนดรู้ทุกข์ทั้งหลายแล้วก็ ประจักษ์แจ้งหรือว่าทำให้แจ้งนิโรธคือพระนิพพาน พุทธานุสติ 5ในหนังสือสวดมนต์หน้า147ข้าพเจ้าขอนอบน้อมนมัสการด้วยเสียงกล้าวแด่พระชินเจ้าพระองค์นั้นนะพระชินเจ้าหมายถึงผู้ที่ชนะมารทั้งห้าจำได้ใช่ไหมคุณจำลองจำได้ใช่ไหม ชนะมารทั้งห้ามารอะไรบ้าง มารอันแรกก็ ขันธมารนะครับคนที่มีขันธมารแสดงว่ามีทุกขสัจ นะเมื่อมีขันธมารก็เป็นปัจจัยให้เกิดกิเลสมารกิเลสมารนั้นเป็นสมุทัยสัจ นะเมื่อมีกิเลสมารกิเลสก็เป็นปัจจัยแก่การทำกรรมกรรมนั้นเป็นอภิสังขารมารก็จัดเป็นสมุทัยสัจเหมือนกัน นะครับ แล้วเมื่อมีขันธ์มีกิเลสมีอภิสังขารก็ทำให้มีคนจองล้างจองผลาญก็คือเทวปุตตมาร นะคนที่ไม่หวังความดีไม่หวังเกื้อกูลคอยที่เป็นอุปสรรคนะพวกนี้ก็สงเคราะห์เป็นเทวปุตตมาร แล้วก็เมื่อมีขันธ์ก็สิ่งสุดท้ายของขันธ์ก็คือจุติเรียกว่ามัจจุมาร พระพุทธเจ้าทรงชำนะมารทั้งห้าแล้วจึงเรียกว่าพระชินเจ้า นะครับพระชินเจ้าจะมีพระต่างๆนะครับที่เขานิยมเขาเรียกว่าเนื้อชินเนื้อชินเคยได้ยินไหม พระเนื้อชินมันเหมือนคล้ายๆกับโลหะใช่ไหม นะความจริงแล้วก็นะก็คงอาจจะเอามาจากคำนี้แหละก็คือชินะชินะ นะพระชินเจ้านะครับ ขอน้อมน้อมแด่พระชินเจ้าพระองค์นั้นนะก็คือพระโคตมะของเราเนี่ยนะครับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นี้รวมทั้งพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆด้วยนะครับเพราะว่าทรงมีคุณเสมอกันนะ ผู้ทรงพ้นแล้วจากคติทั้งปวงคติมีเท่าไหร่ครับคติมีห้าก็คือ นิรยคตินรกนะครับแล้วก็ดิรฉานคติสัตว์เดรัจฉาน เปติคตินะครับเปตคติหรือเปติคตินะก็ได้แก่คติของเปรตแล้วก็มนุษย์คติคติคือทางไปของมนุษย์แล้วก็เทวคติเทวคติก็เทวดาแล้วก็พรหมทั้งหลาย คติแปลว่าที่ไป พระพุทธเจ้าทรงพ้นแล้วจากคติทั้งปวงที่ไปทั้งหมดนั้นเป็นทุกข์ นะเป็นทุกขสัตว์นะครับเป็นที่รองรับของทุกข์ก็คือขันธ์ห้าขันธ์สี่ขันธ์หนึ่ง นะพระองค์ไม่เพียงแต่พ้นจากคติทั้งปวงเท่านั้นทรงพ้นจากภพสามด้วยอะไรบ้างภพสาม กามภพรูปภพอรูปภพนะทรงพ้นจากกำเนิดทั้งสี่ กำเนิดสี่อะไรบ้าง อัณฑชะเกิดในไข่ชราผู้ชะเกิดใน มดลูกแล้วก็สังเสรชะเกิดในเท่าไคลโอปปาติกะก็เกิดผุดขึ้นนะครับ อัณฑชะกับชราผู้ชะสองอย่างนี้เรียกว่าคัพภเสยกะ นะเกิดในครรภ์นะครับพระเจ้าก็ทรงพ้นแล้วนะของเราพ้นหรือยัง ยังไม่พ้นนะครับแล้วก็พระองค์ก็ทรงพ้นจากวิญญาณทิฏฐิเจ็ดที่ตั้งของวิญญาณแล้วก็สัตวาสเก้านะที่เกิดของสัตว์ทั้งหลายที่อยู่ของสัตว์ทั้งหลายทรงพ้นแล้วจากคติทั้งปวงทางไปทั้งปวงภพภูมิทั้งปวงกำเนิดทั้งปวงวิญญาณทิฏฐิแล้วก็สัตวาสทั้งปวงนะครับทรงพ้นด้วยอะไรทำไมจึงพ้นได้ล่ะ เพราะอะไรจึงพ้นได้ เพราะว่าพระองค์ทรงมีญาณใหญ่ ที่นำพาไปทำให้พ้นจากคติทั้งปวงญาณของพระองค์ก็คือ อริยมรรคมีองค์8นะครับซึ่งมีล้อทั้งคู่ก็คือสมถะแล้วก็วิปัสสนานะเป็นล้อนะทำให้อริยมรรคมีองค์8ซึ่งเป็นญาณเนี่ยครับนำไปสู่อคติ อคติ นะก็คือไม่มีที่ไป นะไม่ต้องไปอีกแล้วพระพุทธเจ้าไม่ต้องวนไม่ต้องเวียนนะไม่ต้องเปลี่ยนผันไม่ต้องโยกย้ายภพภูมิของเรานี่เดี๋ยวก็ย้ายแล้วใช่ไหม ชาติหนึ่งก็ย้ายบ้านหลายครั้งนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องย้ายจากภูมิเลยจากโลกมนุษย์แต่ว่าไปสู่ภูมิใดอันนี้ก็แล้วแต่กรรมนะครับซึ่งเราก็คาดว่าเราคงจะไปสู่ภพภูมิที่ดีนะ แต่ก็ยังไม่แน่นอนเพราะว่าความเป็นปุถุชนนั้นไม่รู้จะออกหัวจะออกกล้อยนะครับ นะยังขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างถ้าเราสามารถที่จะประคับประคองให้อาจินกรรมที่เป็นกุศลกรรมของเราเกิดขึ้นบ่อยๆเนืองๆก็เป็นปัจจัยนะเชื่อได้นะครับก็คือเราถึงพระรัตนตรัยอยู่เนืองๆเว้นจากการทำบาปแล้วก็อบรมเจริญกุศลโดยเฉพาะเรื่องของสมถะภาวนานะเราก็มีโอกาสในการที่จะไปสู่สุคติภูมิได้การที่พระองค์ทรงมีญาณก็คืออริยมรรคมีองค์8ก็ด้วยการที่พระองค์ก็สั่งสมเครื่องทัพพระสัมภาระ นะเพราะว่าญาณนี่ มีแต่ ตัวยานอันเดียวหรือเปล่า นะมีโครงใช่ไหมมีโครงของยานโครงรถแล้วจะต้องมีล้อนะก็ต้องมีพวงมาลัยนะสมัยนี้ก็ต้องมีเบรกอีกใช่ไหม นะมีเบรกมีเครื่องอะไรต่างๆมากมายเลยนะครับเพราะนั้นต้องมีทัพพสัมภาระมากมายกว่าที่จะมียานขึ้นมานะลำหนึ่งนะครับหรือว่ามีคันหนึ่งเนี่ยขึ้นมานะครับเพราะในสังสารวัฏในภพชาติต่างๆเสียสงไขยแสนกัปพระองค์ก็ทรงสะสมทัพพสัมภาระทั้งหลายนะด้วยการอบรมศีลบ้างทานบ้างเนคขมะบ้างนะสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาปัญญาต่างๆเหล่านี้ก็เป็นทัพพสัมภาระที่จะทำให้ญาณนั้นสำเร็จรูปแล้วก็สามารถนำไปสู่ทิศที่ไม่มีภัยทิศไหนที่ไม่มีภัย นะทิศคือพระนิพพานซึ่งเป็นอคตินะ ไม่มีที่ไปอีกแล้วไม่มีการวนเวียนอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็ทรงพ้นแล้วจากคติทั้งปวงเลยด้วยอริยมรรคมีองค์8นะครับทรงกำจัดเสียซึ่งลิ่มคืออวิชชาพร้อมทั้งตัณหาและความยินดี นะอวิชชานั้นเปรียบดังลิ่ม เพราะว่าลิ่มสลักนะครับลิ่มสลักไม่ใช่ลิ่มธรรมดานะลิ่มธรรมดาเขาเอาไว้ตอกใช่ไหม นะลิ่มเนี่ย ถ้าลิ่มเล็กแต่แข็งแรงเอาไว้ตอกลิ่มใหญ่ๆ แล้วก็ตอกให้มันออกไปอีกด้านหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นลิ่มสลักนั้นเขาเอาไว้ก็เหมือนกับกุญแจกุญแจมีไว้ทำไม เอาไว้ปิดเอาไว้ล็อก ใช่ไหมครับถ้าเป็นลิ่มสลักที่เป็นกุญแจปิดลิ่มสลักเมือง ลิ่มสลักเมืองนะครับพอลิ่มสลักนี้ตกลงไปที่ประตูเมืองใครจะเข้าใครจะออกได้ไหม ไม่ได้แล้วฉะนั้นอวิชชาเนี่ยเปรียบดังลิ่มสลักนะครับก็คือปิดเอาไว้สลักเอาไว้ใส่กลอนเอาไว้เพื่อไม่ให้ออกจากนครนครไหนรู้ไหม ไม่ให้ออกจากกายนคร กายนครเนี่ยนะครับเป็นเมืองซึ่งเราเนี่ยออกไปไม่ได้นะเราติดอยู่ในกายนครเนี้ยนะมีกำแพงมีป้อมปราการนะมีเครื่องล้อมมีอะไรต่างๆที่พัวพันที่ทำให้เราออกไม่ได้ตื่นเช้าขึ้นมานี่นะเราก็จะเดินไปไหนก็ไปกับเมืองคือกายเนี้ยใช่ไหม นะนครกายนะครับซึ่งมีเจ้าอวิชชาเนี่ยเป็นลิ่มสลักทำให้เราไม่สามารถที่จะออกไปได้แล้วก็เจ้าตัณหานี่ก็ยินดีเหลือเกินในกายนี้ เพราะว่าในกายนี้ก็เป็นที่ตั้งของรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะด้วยใช่ไหมสิ่งภายนอกคือรูปรสกลิ่นเสียงภายนอกเราก็เอามาบำรุงบำเรอกายนี้แหละ นะเพราะฉะนั้นนี่พระพุทธเจ้าทรงกำจัด นะลิ่มคืออวิชชาพร้อมทั้งตัณหาความยินดีได้แล้วนะครับด้วยอรหัตตมรรคญาณอันเป็นไปพร้อมกับอริยมรรคมีองค์8นะครับ ทำไมเราจึงต้องละอวิชชานะซึ่งเป็นลิ่มสลักทำไมจะต้องละตัณหาซึ่งเป็นความยินดีเหล่านี้ความยินดีน่าจะดีนะ นะแต่ว่ามันเป็นต้นเหตุของวัฏจักร วัฏจักรนั้นนะเป็นทุกข์ นะเจ้าตัณหาและเจ้าอวิชชาเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ติดทำให้หลงทำให้เพ้อละเมอนะหรือว่าไม่สามารถที่จะออกจากวัฏฏะนี้ได้โดยทำให้ไม่รู้ความเป็นจริงของชีวิตว่าชีวิตนั้นมีแต่ทุกข์มีแต่ความเดือดร้อนมีแต่ความวุ่นวายได้ความสุขมาชั่วพักชั่วคราวเล็กน้อยเท่านั้นแต่ว่ามันก็หมดไปมันก็สิ้นไป นะอวิชชาก็ทำให้เราไม่ได้เข้าไปใคร่ครวญไม่ได้เข้าไปพิจารณาโทษนะของการมีชีวิตหรือว่าโทษของวัฏฏะนะนั้นก็ทำให้ตัณหานั้นรู้สึกว่าก็ยังดีนะที่มีกายนี้นะอย่างวันนี้ก็มีสายธรรมของเราบอกว่าโอ้ยโชคดีนะที่เรายังได้แก่ ใช่ไหม โชคดีที่เรายังได้แก่ นะไม่รู้คิดยังไงนะเพราะว่าอยู่ถึงแก่ก็จะได้ศึกษาธรรมะ นะแต่ความจริงแล้วเนี่ยนะ ความหนุ่มความสาวนี่ก็เป็นทุกข์เป็นโทษแล้วเพราะว่ามีความหนุ่มความสาวมันจึงมีความแก่ ใช่ไหมและที่มีหนุ่มมีสาวได้เพราะว่ามันมาจากเด็กนั่นแหละเพราะฉะนั้นถ้าจะพิจารณาทุกข์จริงๆก็พิจารณาตั้งแต่ตอนเป็นเด็กนั่นแหละ นะครับเพราะว่าความแก่ทั้งหลายก็มาจากความหนุ่มสาวความหนุ่มสาวก็มาจากเด็กแล้วการเด็กมาจากไหนตอนที่เป็นเด็กมาจากไหน ก็มาจากความเกิด ก็มาจากความเกิดเพราะนั้นเนี่ยชาติปิทุกขาการเกิดนั้นเป็นทุกข์ ชราปิทุกขาความแก่เป็นทุกข์พยาธิปิทุกขาการเจ็บไข้ได้ป่วยก็เป็นทุกข์แล้วก็มรณัมปิทุกขังก็ความตายก็เป็นทุกข์แต่ว่าชาตินั้นมาจากไหนล่ะ ก็มาจากกรรมชาติคือการเกิดมาจากกรรม มากรรมภพชาติก็มาจากภพเพราะฉะนั้นการทำกรรมแต่ละครั้งแต่ละครั้งก็นำมาซึ่งทุกข์ทั้งหมดโลกิยกรรมทั้งหมดนะ จะเป็นอกุศลกรรมหรือว่าโลกิยกุศลกรรมทั้งหมดนำมาซึ่งการเกิดหมดเลยเพราะฉะนั้นก็นำมาซึ่งทุกข์ใช่ไหม ท่านจึงให้พิจารณาด้วยว่า อภิสังขารทั้งหลายนั้นเป็นมาร นะก็คือนำความทุกข์มาให้เพราะฉะนั้นอภิสังขารไม่ว่าจะเป็นบาปไม่ว่าจะเป็นบุญก็เป็นทุกข์เป็นที่ตั้งของทุกข์นะแล้วก็เป็นสิ่งที่แปรปรวนไม่เที่ยงทำให้เกิดความแปรปรวนความไม่เที่ยงด้วยนำมาซึ่งความแก่เจ็บแล้วก็ตายแล้วก็ทั้งบาปและบุญเหล่านี้ก็เป็นอนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้แต่ว่าบาปนั้นควรละเป็นอนัตตาที่ควรละบุญนั้นเป็นอนัตตาที่ควรเจริญ แต่ถ้าเจริญแล้วเจริญเพื่อที่จะมีผลของบุญอันนั้นผิด นะถ้าเจริญบุญแล้วเพื่อจะเข้าไปอบรมอินทรีย์ห้าเข้าไปเจริญอริยมรรคมีองค์8เพื่อที่จะรู้ว่าบุญนั้นก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานะวิบากของบุญก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา นะเพราะว่าบุญทั้งหลายก็นำให้เกิดขันธ์ห้าขันธ์ห้าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ส่วนกรรมนั้นมีตัณหาเป็นสหายเป็นตัวสมุทัยเป็นเหตุที่ตั้งของทุกข์ก็คือวิบากกรรมชรูป เพราะฉะนั้นถ้าเจริญบุญอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ควรเจริญเพราะว่าจะได้อุปนิสัยปัจจัยเป็นปัจจัยแก่การอบรมไตรสิกขาอบรมมรรคมีองค์8อบรมโพธิปักขิยธรรมแต่ถ้าเจริญแล้วปรารถนาผลของบุญยินดีกับกุศลกรรมนั้นโดยที่ไม่ได้นำมาใคร่ครวญบ้างอันนี้ก็สร้างวัฏฏะนะครับก็เป็นสหายกับพยามารก็คืออภิสังขารมาร แล้วก็กิเลสมารทั้งหลายนะเพราะฉะนั้นอวิชชากับตัณหานั้นเป็นมูลรากของวัฏฏะจึงเป็นสิ่งที่ควรจะต้องกำจัดเสียแล้วพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นชินะพระองค์นั้นก็ทรงกำจัดเสียซึ่งลิ่มคืออวิชชาแล้วก็ตัณหาความยินดีทั้งหลายได้แล้ว ทรงเจริญอัฏฐังคิกมรรคอันถูกต้องอมตะบท อมตะบทหมายถึง บทคือพระนิพพาน พระนิพพานเนี่ยเป็นอมตะบทนะบทหมายถึงความถึง ปะทะเนี่ยครับแปลว่าเท้าก็ได้แปลว่าถึงก็ได้ นะถึงความไม่ตายนะ อมตะความไม่ตายเป็นชื่อของพระนิพพานนะครับที่ไม่ตายก็เพราะว่า ไม่มีความเกิด นะที่ไม่เกิดเพราะว่าอะไร เพราะว่าไม่มีเชื้อไม่มีเชื้อให้เกิดนะเชื้อก็คือตัณหาเมื่อสิ้นตัณหาแล้วก็ไม่มีปัจจัยแก่การทำกรรมเมื่อไม่ทำกรรมก็ไม่มีการเกิดฉะนั้นการที่จะตัดกิเลสได้นะก็ต้องเจริญอริยมรรคมีองค์8ถ้าตัดกิเลสได้จึงตัดกรรมได้ถ้าตัดกรรมได้ก็ถึงพระนิพพานถึงอมตะบทนี้นะครับ พระองค์ทรงเจริญอัฏฐังคิกมรรคนะซึ่งเป็นทางที่จะทำให้ถึงพระนิพพานอริยมรรคนั้นเป็นเหตุส่วนพระนิพพานนั้นเป็นผล นะผู้ที่รู้ผู้มีความเข้าใจดีในอริยมรรคนะครับถ้ามีปัญญาแตกฉานในอริยมรรคนั้นเขาเรียกว่าปฏิสัมภิทาประเภทไหนถ้าแตกฉานในมรรค นะเขาเรียกว่า ธรรมปฏิสัมภิทา อัตถปฏิสัมภิทานั้นเป็นผลนะส่วนธรรมปฏิสัมภิทานั้นเป็นเหตุอริยมรรคนั้นเป็นเหตุนะอริยมรรคเป็นเหตุ ที่เป็นเหตุนั้นไม่ใช่หมายถึงเหตุให้เกิดนะครับพระนิพพานนั้นเป็นผลไม่ได้เกิดจากการเจริญอริยมรรคแต่ว่าเหตุในที่นี้หมายถึงเหตุให้ถึง เป็นเหตุที่ให้ถึงก็เรียกว่าสัมปาปกะเหตุ เป็นเหตุที่ให้ถึงนะครับเหตุมีสองอย่างก็คือเหตุที่ทำให้ถึงกับเหตุที่ทำให้เกิดถ้าเป็นทุกข์กับสมุทัย นะแตกฉานในทุกข์ก็เรียกว่าอะไรแตกฉานในทุกข์ อัตถปฏิสัมภิทาแตกฉานในสมุทัย ธรรมะปฏิสัมภิทานะครับธรรมะเป็นเหตุอัตถะเป็นผลนะ ถ้าทุกข์กับสมุทัยเนี่ยสมุทัยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ แต่ว่ามรรคเนี่ยเป็นเหตุให้ถึงพระนิพพานเพราะฉะนั้นการแตกฉานในมรรคก็เรียกว่า ธรรมะปฏิสัมภิทาแตกฉานในผลก็เรียกว่าอัตถปฏิสัมภิทาแตกฉานในสมุทัยก็เรียกว่า ธรรมะปฏิสัมภิทาแตกฉานในทุกข์ก็เรียกว่า อัตถปฏิสัมภิทาแตกฉานในกุศลอกุศลก็เรียกว่า ธรรมะปฏิสัมภิทานะครับแตกฉานในวิบากและกิริยาก็เรียกว่า อัตถปฏิสัมภิทานะแตกฉานในพระไตรปิฎกก็เรียกว่า ธรรมะปฏิสัมภิทานะแตกฉานในอรรถกถาล่ะ ก็เรียกว่าอัตถปฏิสัมภิทานะครับเพราะนั้นความแตกฉานในปฏิสัมภิทาเนี่ยนะธรรมะและอัตถะอย่างละห้า นะคนที่แตกฉานนะรู้จักพระไตรปิฎกดีนะแล้วก็รู้จักกุศลอกุศลอย่างดีนะครับรู้จักอริยมรรคนะแล้วก็รู้จักปัจจัย นะรู้จักปัจจัยอย่างดีนะครับอันนี้เรียกว่าแตกฉานในเหตุธรรมปฏิสัมภิทานะ ส่วนแตกฉานในผลก็มี5อย่างเหมือนกันก็คือแตกฉานในอรรถกถารู้อรรถาธิบายของพระพุทธพจน์อย่างหนึ่งแตกฉานในปัจจยุบันรู้ว่าผลนี้เกิดมาจากปัจจัยอะไรอะไรนะแล้วก็แตกฉานในวิบากซึ่งเป็นผลของกุศลอกุศลแตกฉานในกิริยานะครับซึ่งก็เป็นผลจากการละกุศลอกุศลแล้วแล้วก็แตกฉานในพระนิพพานเข้าใจความเป็นไปของพระนิพพานแม้ว่ายังไม่ประจักษ์แจ้งนะก็สั่งสมอุปนิสัยของการที่จะประจักษ์แจ้งในการที่จะมีปฏิสัมภิทาแต่ถ้าเป็นพระอริยเจ้านั้นท่านแตกฉานแน่นอนเพราะว่ารู้แล้วรู้แน่นอนอย่างถ่องแท้ว่าพระนิพพานนั้นเป็นอย่างไร นะเพราะนั้นพระอริยเจ้าทุกท่านนะจะต้องมีความแตกฉานในอัตถะและธรรมะอย่างนี้ นะแต่ว่าที่แตกฉานนิรุตติแล้วก็ปฏิภาณนั้นก็แล้วแต่ว่าจะสั่งสมมาหรือเปล่าแต่ว่าทุกท่านก็จะต้องมีความแตกฉานแต่มากน้อยนั้นแตกต่างกันนะถ้าใครเรียนรู้มามากศึกษามามากก็มีความแตกฉานมากถ้าเรียนรู้มาน้อยก็มีความแตกฉานน้อยนะ เพราะฉะนั้นพระชินเจ้าพระองค์นั้นก็ทรงเจริญอัฏฐังคิกมรรคนะครับมรรคมีองค์8ประกอบด้วยองค์8ซึ่งเป็นหนทางที่ทำให้ถูกต้องหรือว่าประจักษ์แจ้งอมตะบทคือพระนิพพาน ทรงบรรลุสัมมาสัมโพธิญาณเสด็จไปแล้วเพื่อประกาศพระธรรมจักรพระองค์ทรงบรรลุสัมมาสัมโพธิญาณนะโพธิก็แปลว่า รู้ญาณก็แปลว่ารู้ใช่ไหม สัมก็แปลว่าเองนะครับเองนะสัมมาแปลว่าชอบนะครับชอบพระองค์ทรงมีญาณที่ตรัสรู้เองแล้วก็โดยชอบด้วย นะก็คือไม่มีใครสั่งไม่มีใครสอนไม่มีใครบอกนะเป็นผู้ที่ตรัสรู้เองแล้วก็ไม่ใช่เป็นการตรัสรู้ผิดๆนะไม่ใช่เป็นการตรัสรู้โดยการคาดเดาหวังหรือว่าจินตนาการอนุมานเอาแต่เป็นการตรัสรู้โดยการประจักษ์แจ้งเป็นอภิสมยะเป็นอภิสมัยหรือว่าเป็นปฏิเวทะเป็นการแทงตลอดด้วยโลกุตระมรรคเป็นอริยมรรคญาณนะครับ นะการแสดงว่าทรงบรรลุสัมมาสัมโพธิญาณนี้เป็นการประกาศปฏิเวทญาณนะปฏิเวทญาณเป็นการแสดงว่าพระองค์นั้นตรัสรู้ ธรรมจักรธรรมจักรคืออะไร อริยสัจนะธรรมจักรคืออริยสัจสี่นะเป็นการประกาศว่าพระองค์นั้นประจักษ์แจ้งอริยสัจสี่คือตรัสรู้อริยสัจสี่โดยชอบโดยพระองค์เองนะครับนะตรัสรู้ได้โดยพระองค์เองโดยชอบด้วยนะประกาศปฏิเวทญาณแต่ว่าพระองค์เมื่อตรัสรู้แล้วก็ไม่ได้นิ่งนอนใจไม่ได้เสวยวิมุตติสุขลำพังแต่พระองค์เท่านั้นก็ยังเผื่อแผ่อนุเคราะห์แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายเพราะเกิดจากแรงกระตุ้นอุปนิสัยปัจจัยที่เคยอธิษฐานมาว่าถ้าเราพ้นแล้วจะให้ผู้อื่นพ้นด้วยถ้าเราข้ามได้แล้วจะให้ผู้อื่นข้ามได้ด้วยถ้าเราตรัสรู้แล้วจะให้ผู้อื่นตรัสรู้ด้วยเพราะฉะนั้นแรงอธิษฐานในอดีตนั้นนะครับนะแม้ว่าพระองค์ได้ตรัสรู้แล้วเราก็พิจารณาว่าธรรมะที่ได้ตรัสรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่คัมภีรภาพลุ่มลึกอย่างมากเลยยากนักยากหนาที่สัตว์ที่ลุ่มหลงในวัฏฏะมัวเมาเพลิดเพลินมีธุลีในตาหนาอย่างนี้นะครับที่จะตรัสรู้ตามได้พระองค์ก็เกิดการที่น้อมไปในการที่จะไม่แสดงธรรม นะก็เป็นเหตุที่ทำให้ท้าวมหาพรหมนะครับสามบดีพรหมก็เดือดร้อนใจนะครับไม่ได้เดือดร้อนด้วยโทสะนะแต่เกิดความกรุณาความหมายกรุณาคืออะไรรู้ไหม ความหมายของกรุณาก็คือว่า อดทนไม่ได้เดือดร้อนเมื่อเห็นคนอื่นเป็นทุกข์ นะแต่ว่าไม่ได้เดือดร้อนด้วยอกุศลนะครับก็คืออดรนทนอยู่ไม่ได้เมื่อคนอื่นเป็นทุกข์ก็เลยทำให้มีกรุณาในการที่พระพรหมนั้นก็มาทูลอาราธนานะขอให้แสดงธรรมเถิดแล้วก็ การบำเพ็ญหรือว่าอธิษฐานในการก่อนนั้นกระตุ้นทำให้มีการน้อมไปด้วยนะครับแล้วก็พระพรหมนั้นก็มาทูลอาราธนานะขอให้แสดงธรรมเถิดเพราะว่าบุคคลที่มีกิเลสคือธุลีในดวงตาน้อยเนี่ยยังมีอยู่ก็คือคนที่บำเพ็ญอุปนิสัยมีอินทรีย์บารมีที่สั่งสมมาแล้วพอจะมีอยู่บ้าง เพราะฉะนั้นท่านเหล่านั้นถ้าไม่ได้ฟังพระธรรมก็จะทำให้ถึงความเสียหายนะหรือว่าทำให้เกิดอันตรายเกิดทุกข์โทษต่างๆนั้นพระพุทธเจ้าก็พิจารณานะครับก็เห็นด้วย นะเห็นด้วยว่าสัตว์ที่พอจะตรัสรู้ตามก็มีอยู่นะพระองค์ก็เลยอาศัยกรุณาแล้วก็อธิษฐานในอดีตนะครับมากระตุ้นเตือนก็น้อมพระทัยไปว่านะจะแสดงธรรมนะครับก็ตรัสกับพระพรหมบอกว่าเอาละเราให้โอกาสแล้วนะเราเปิดโอกาสให้แล้วเพราะนั้นก็ปล่อยศรัทธามาเถิดเราจะแสดงธรรมที่คล่องแคล่วที่ชำนาญเพราะนั้นก็ให้ปล่อยศรัทธามา ศรัทธานั้นเปรียบเหมือนกับภาชนะที่จะรองรับพระธรรมนะเพราะนั้นคนที่ไม่มีศรัทธายังไงก็รองรับพระธรรมไม่ได้ นะแต่ถึงแม้ว่ามีศรัทธาแล้วเมื่อมา พยายามที่จะรองรับพระธรรมนะครับแต่ว่าศรัทธานั้นต้องอาศัยปัญญาซึ่งศรัทธามันเหมือนภาชนะนะแต่ภาชนะนั้นเนี่ยถ้าไม่มีตัวที่คอยประคับประคองนะครับนะจับถือภาชนะนั้นดีๆเนี่ยภาชนะนั้นก็อาจจะเอียงเอ็นแล้วก็ร่วงหล่นไปใช่ไหม นั้นก็สิ่งที่ได้รับไปมันก็ไม่เหลืออยู่นะเพราะนั้นจึงจะต้องอาศัยศรัทธาพร้อมกับปัญญาเป็นปัจจัยในการที่จะรองรับพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็น้อมนำเอาไปใช้ประโยชน์ได้ พระเจ้าจึงเสด็จไป เพื่อที่จะประกาศพระธรรมจักรนะอันนี้เป็นธรรมจักรอริยสัจนะครับเป็นการประกาศเทศนาญาณนะธรรมจักรจะมีสองอย่างนะก็คือปฏิเวทญาณกับเทศนาญาณ ถ้าเป็นปฏิเวทญาณนะปฏิเวทญาณเนี่ยเริ่มต้น นะอบรมสั่งสมตั้งแต่นู่นนะ บาทมูลของพระพุทธเจ้าทีปังกร มาสิ้นสุดแก่กล้าสุกงอมตอนที่ อรุณขึ้นนะอรุณขึ้นนะครับอรุณขึ้นนั่นนะสุกงอมพร้อมเลยขณะที่ ปัจฉิมยามนะครับอย่างลงสู่ปฏิจจสุบาทเริ่มต้นโสดาปริมรรคเกิดขึ้นสกทาคายมรรคอนาคายมรรคแล้วก็อารัหัตตมรรคเกิดขึ้นในตอนปัจฉิมยามนะครับแห่งราตรีนั่นนะ นั่นก็เป็นความสุขงอมของ ญาณตรัสรู้ของพระองค์เอง